เทคน,นิค SU 7600นะครับตัวนี้ซ่อมเสร็จเร 1, voilà right it, ียบร้อยแล้วนะครับรีแคปให้ทั้งวงจรนะครับแล้วก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆที่รั่วอยู่นะครับเรียบร้อยนะฮะนี่คืออะไรที่เปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับอะไรที่เปลี่ยนไปทั้งหมดรุ่นี้เสียงดีนะครับซ่อมคุ้มค่าดีนะครับที่ทรานซิสเตอร์จานบินยังเป็นของเดิมอยู่ยังไม่เสียหายนะครับเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดที่หลังนะครับตัวนี้นะครับ C ตัวใหญ่ก็เป็นเกรดオิโอ C พวกนี้เป็นเกรดオิโอทั้งหมดเลยนะฮะที่เปลี่ยนไป อะไรให้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ทําการย้ำปริ้นให้เรียบร้อยทั้งหมดปริ้นที่เขายงสายมาแล้วยงระยางผมก็จัดการซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้แผงวงจรเดิมนะซ่อมเอานะครับแล้วก็เดินะกัวแทนลายวงจรนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ต้องไปยงสายจ้ำไปจ้ำมานะครับอย่างนี้ดีที่สุดนะครับเดิมๆนะฮะนี่นะครับย้ำปริ้นให้ทั้งวงจรแล้วนะครับตอนนี้โอเคเลยนะครับเสียงที่ได้เนี่ยสุดยอดมากๆนะครับรุ่นนี้แล้วก็ทนทานด้วยนะครับไม่ค่อยเสียง่ายๆนะครับแต่ว่าดูเขาทำมานะ